Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้พลังงานของเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขามีอะไรอยากจะสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณให้คุณได้รับรู้บ้างในช่วงเวลานี้นะคะ ก่อนไปฟังคำทำนายก็รบกวนช่วยกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะ แล้วก็ฝากเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ก๊อฟด้วยละกันนะคะก๊อฟจะลงคลิปวันละ 2 คลิปนะ คือช่วงเช้ากับช่วงมืด 8 โมงเช้ากับ 2 ทุ่ม ยังไงก็ฝากเข้าไปฟังไปติดตาม รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกๆกันนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันค่ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับก๊อฟก็แอดไลน์ Lida Tarot เข้าไปได้นะคะ สอบถามเข้าไปนะคะ สามถ้วยค่ะ สามดาบ The Moon ความสัมพันธ์นี้ สามถ้วย สามดาบ The Moon เป็นหน้าไพ่ของคนที่บางคนนะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ความรักแบบสามเศร้าก็ได้ รักสามเศร้าเราสามคน คนรักของคุณอาจจะไปมีบุคคลที่สามเข้ามาวุ่นวายแทรกแซงนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะ เหมือนไม่เลือกสักทีอ่ะ คนนู้นก็คบ คนนี้ก็คบ คนนั้นก็คุย คนนี้ก็คุย มีช้อย มีตัวเลือก มีทางเลือกก็ได้นะคะ หรือคุณจะต้องตกไปอยู่ในสถานะของคนที่เป็นช้อยของเขา หรือเป็นทางเลือกของเขา หรือแม้แต่กระทั่งบางคนคบกันเหมือนเพื่อนเนี่ยแหละนะ แต่จริงๆแล้วมีความรู้สึกที่ดีให้กัน มีความรักให้กัน ความรู้สึกมันเกินเพื่อน แต่เขาไม่ยอมที่จะเปลี่ยนสถานะให้คุณ นี่ไง Lover นะคะ เป็นในเรื่องของความรักทางเลือกแหละ สองดาบ เป็นความรักทางเลือกค่อนข้างขึ้นมาชัดเจนมากๆเลยนะ รักทางเลือก รักสามเศร้า เราสามคน ความรักที่ไม่ชัดเจน ความรักที่ไม่ยอมตัดสินใจ ความรักที่เป็น Friend with Benefit ก็ได้ หรือเป็น Friend Zone ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่พัฒนาประมาณนี้ก็ได้ หรือเขาเป็นคนของคุณ เป็นแฟนของคุณ เป็นคนรักของคุณนะ แล้วเขาอาจจะมีไพ่ The Empress มาด้วย แล้วเขาอาจจะไปมีบุคคลอื่นนะคะ สองถ้วยเนี่ย สองถ้วยกับ Lover เขามาด้วยกันด้วยนะ 6 เหรียญอะ ใต้สำรับ The World บางคนก็มีนะที่เป็นลักษณะความรักแบบ ต้องคอยร้องขอตลอดเลยอะขอความรักขอความชัดเจนขอความเห็นใจ เมื่อไหร่จะให้สถานะเมื่อไหร่จะให้ความชัดเจนสักทีนะบางคนรอแล้วรอเล่าก็ไม่ได้ความชัดเจนสักที นะคะแต่เขาก็อาจจะมีคุณบางคนเป็นตัวจริงบางคนเป็นตัวหลอก แต่หน้าไพ่วันนี้ก๊อฟรู้สึกว่า คนคนนี้ ส่วนใหญ่นะคะ เขาค่อนข้างที่จะแบบโอเพนตลอดอะเหมือนกับเป็นคนที่ ใครเข้ามาก็คุยเป็นคนที่อาจจะแบบ คุยกับคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยทั้งๆที่บางคนคุณกับเขาเป็นคนรักที่มีคอมมิตเมนต์กันแล้วนะก็เปรียบเสมือนกับสามีภรรยากันแล้วก็ได้หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังกันแล้วอะ จะแต่งไม่แต่งก็ได้อะ แต่ คนอื่นเขาก็รู้ว่าเราเป็นแฟนกันหรือบางคนน่ะเรารู้กันอยู่สองคนแต่คนอื่นไม่รู้อะไรประมาณนี้ก็ได้ นะคะสถานการณ์ความรัก ของคุณกับเขาแน่นอนมันมีเรื่องราวความทุกข์ใจ มีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกแบบเสียใจเหมือนกันเนาะว่า เมื่อไหร่จะตัดสินใจทำอะไรให้มันชัดเจนเมื่อไหร่ที่จะเลือก นะคะคุณเองคุณอาจจะรอคำตอบรอการเลือกจากเขารอการตัดสินใจจากเขา นะและบางพลังงานเนี่ย บุคคลที่3ในที่เนี้ย <coughs> ก็อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ เพื่อนเขา ที่เข้ามาแทรกแซงเข้ามาวุ่นวายหรือบางคน นะภายนอกดูเหมือนโอ้เป็นเพื่อนสนิทไปไหนไปด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันห่างกันไม่ได้เลยแต่จริงๆเขาอาจจะมีซัมติงกันก็ได้ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่มากกว่าเพื่อนก็เป็นไปได้ คุณเองคุณน่าจะรู้ระแคะระคายนั่นแหละ นะคะตัวคุณเองคุณน่าจะรู้อยู่เต็มอกว่า มันผิดปกติ ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนมันเหมือนมันเริ่ม มีกลิ่นอายของความไม่ซื่อสัตย์ต่อกันหรือมีกลิ่นอายของความรู้สึกว่า คนรักของคุณอาจจะไม่ได้มีเราแค่คนเดียว สถานการณ์วันนี้นะบอกก่อนนะคะเรื่องราววันนี้ก็เป็นอย่างที่ก๊อฟอธิบายไปนะถ้าพลังงานคุณคิดว่าโอเคสถานการณ์เจอแบบนี้อยู่ก็ลองฟังกันต่อลองดูกันต่อว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไง นะคะแต่ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็ลองไปดูคลิปอื่นๆได้นะ สถานการณ์ความรักคุณในตอนนี้นะต้องยอมรับว่า มันอาจจะยังทรงๆตัวแบบนี้ไปอีกสักระยะหนึ่ง เพราะมันมีพลังงานไพ่ของการตัดสินใจไม่ได้เกิดขึ้น นะคะคิดว่ามันจะมีการคาราคาซัง นะคะไปจนจวบถึง อีกประมาณ 3-6 เดือน นะคะกว่าที่ทุกอย่างมันอาจจะมีโอกาสในการแก้ไข เปลี่ยนแปลงเร็วสุดคือมีนาคม ช้าสุดคือช่วง มิถุนายน ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ก่อนกลางปีหรือก่อนมีนา แต่ถ้าคุณมาเจอ กลางปีไปแล้ว นั่นแสดงว่าภายในสิ้นปีคือ 3-6 เดือนอะ พูดง่ายๆนะ พลังงานเป็น timeless นะคะ คุณมาดูเวลาไหนปีไหนช่วงจังหวะไหนแสดงว่าไพ่กำลังพูดถึงคุณ กำลังดึงดูดคุณให้เข้ามาดู นะคะ แน่นอนว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าคุณต้องการให้เขาตัดสินใจ คุณไม่รู้ว่าคุณจะทนกับสถานการณ์นี้ได้ไปอีกนานแค่ไหน คุณไม่รู้ว่าคุณจะ สามารถที่จะ รอการตัดสินใจเขาหรือยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานะแบบนี้ไปได้อีกนานเท่าไหร่ แน่นอนบางคนคุณเป็น The Empress เลยนะ The Empress คือเป็นตัวจริงนั่นแหละ คุณเป็นตัวจริงที่คุณรู้สึกว่าแล้วทำไมถึงไม่หยุด ทำไมเขาถึงไม่ยอมทำอะไรให้มันชัดเจน มีเราแล้วก็ยังไปมีคนอื่น นะคะ บางคนมีคนอื่นแล้วก็ยังไปมีต่อเรื่อยๆ ยังคง open your heart อะ เหมือนจะเปิดใจไปเรื่อยๆ ศึกษาเรียนรู้นะคะ ทำตัวเป็น พ่อพวงมาลัย นะ ทำตัวเป็นคนที่ดูแบบ หยุดอยู่ที่ใครไม่ได้นะ รักพี่เสียดายน้อง คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ได้ คนนี้ก็น่ารัก คนนั้นก็ อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนเขาอาจจะเป็นคนชอบสังคม ออกสังคม ติดเพื่อน มีเพื่อน มี ชอบดื่ม ชอบดริงก์ ชอบมี เขาเรียกว่า คนคอย entertain อะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นไปได้ เพราะจากสถานการณ์เปิดมาก็ดูสิ ดูจากหน้าไพ่ นะคะ แน่นอนว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะ สถานการณ์เหล่านี้ ที่ก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ 3-6 เดือนหรือเร็วสุดตั้งแต่ประมาณมีนาคมเป็นต้นไป ไม่เกิน มิถุนายน นะ เขาจะมีการเลือก นะ เขาจะมีการเลือก เขาจะมีการตัดสินใจ จากที่เขาลังเลเนี่ย จากที่เขารู้สึกว่าไม่ปล่อยความสัมพันธ์ใดเลย แต่ก๊อฟรู้สึกว่าเขากำลังจะตัดสินใจแล้ว เพราะควีนถือดาบเข้ามาแล้วเขากำลังกุมมือคุณ 7ถ้วยอ่ะ คือเขารู้สึกแบบ ยังแบบ อยากเก็บไว้ทุกๆคนอะไรประมาณเนี้ย อยากเก็บไว้ทุกความสัมพันธ์ หรืออยากเก็บช้อยนี้ไว้ อยากคงเปิดโอกาสอยู่ ยังทำใจไม่ได้ที่จะต้องแบบ เปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองอะไรประมาณเนี้ย แต่ให้คุณรู้ไว้ว่าเหล่านั้นน่ะ สิ่งที่เขาคนคนนี้มองเขามองเป็นเหมือนของเล่นน่ะ จริงๆก๊อฟก็ไม่ได้อยากที่จะ พูดในลักษณะนี้นะ แต่ก๊อฟกำลังพูดให้คุณมองเห็นภาพว่า โอเคแหละ เพื่อที่จะให้คุณน่ะ บางครั้งคุณต้องทำใจ ถ้าคุณคิดที่จะไปต่อกับเขานะ ในกรณีถ้าคุณอยากจะไปต่อกับเขา คุณจะต้องทำใจ แล้วคุณจะต้องปล่อยวาง เพราะ คนคนนี้เขามองคนเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นอีหนู ไม่ว่าจะเป็น เด็กที่เขามา entertain ไปดื่มไปกินหรือไปคบหรือไปเป็นบุคคลที่3เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ใดๆอ่ะ เขามองเหมือนของเล่นน่ะ แต่คุณน่ะคือของจริง คุณเข้าใจประโยคนี้ไหม คือเขาอาจจะมองคนเหล่านั้นหรือสถานที่เหล่านั้นที่เขาไปปรนเปรอบำเรอความสุขเขา การกินการเที่ยวการดื่มหรือการมีใครมาเป็นเพื่อนพูดเพื่อนคุยหรือการมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ นะคะ เขารู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นคือ คนที่จะเข้ามาเพื่อที่จะ ทำให้เขารู้สึก fulfill ทำให้เขารู้สึกว่าโอเค เติมเต็มในส่วนที่ขาดหายหรือสมหวังในความรู้สึกที่มันแบบอาจจะขาดจากคุณไม่ได้จากคุณ แต่มันเป็นความสุขที่ไม่ได้ยั่งยืนไงคะ มันเป็นความสุขที่ชั่วครู่ชั่วคราว มันเป็นความสุขที่เขารู้สึกว่า เขาหาได้จากสิ่งเหล่านี้ แต่มันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้คิดที่จะจีรัง นึกออกไหม มันเป็นสิ่งที่เขาอาจจะใช้เงินไปซื้อ สิ่งที่เขาอาจจะใช้เงินไปเปย์เพื่อที่จะแลกความสุขเหล่านั้นมานะคะ แต่ถามว่า สุดท้ายแล้วคุณก็คือตัวจริงของเขา สุดท้ายแล้วเขาก็รักคุณ สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกคุณ เพราะคุณคือตัวจริง คุณคือของจริงอ่ะ คุณไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ของเล่นน่ะ นึกออกไหม คือคนคนนี้ เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่โง่นะ เขาก็เป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่องอยู่เหมือนกันนะ เขารู้ว่าอันไหนคือเพชรเม็ดงาม เขารู้ว่าอันไหนคือก้อนหินก้อนกรวด นึกออกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ แน่นอนว่าการที่เขา อาจจะทำตัวแบบ ให้คุณพยายามที่จะต้อง ร้องขอคำตอบจากเขา ร้องขอความรักจากเขา ร้องขอความชัดเจนจากเขาอะ ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่า เออ คุณคงไม่ได้คำตอบเหล่านั้นหรอก แต่ก๊อฟคิดว่าได้ นะ ในวันใดวันหนึ่งคุณจะได้ในระยะเวลาที่ก๊อฟบอกไปเนี่ย คนคนนี้ การกระทำเขาอาจจะทำเหมือนคุณแบบไม่ได้มีคุณค่าเนอะ แต่จริงๆคุณมีค่า คุณมีค่าถามว่าถ้าวันหนึ่งคุณ ไม่ยอมเขา คุณจะปล่อยเขา นะคะ ให้เขาไปใช้ชีวิตให้มีความสุขโดยที่คุณจะไม่ยอมตกเป็นเบี้ยร่างเขาแล้วอะ คุณเชื่อไหมว่าคนคนนี้เขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณหรอก เขาก็จะยื้อคุณอยู่แล้ว เขาก็จะรั้งคุณไว้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้เหมือนเขารู้สึกว่าโอเคคุณอาจจะอยู่ในสถานะ ที่คุณแบบบางคนนิ่งบางคนทะเลาะจนเหนื่อยจะทะเลาะแล้วบางคน ขอร้องจนไม่รู้จะขอร้องอะไรแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ได้แต่นิ่งได้แต่เฉยได้แต่ปล่อยวาง หรือได้แต่แบบ อาจจะห่างกันหรือว่านิ่งกันไม่พูดถึงปล่อยให้มันเป็นไปตามวาระเวลาบางคนก็ทนนะ ก็รู้สึกว่าบางคนคุณกำลังทนอยู่กับความสัมพันธ์นี้ คุณยังคงมีความรู้สึกว่า ความดีของเรามันคงจะเอาชนะใจเขาได้บ้างซึ่งแน่นอนวันใดวันหนึ่งเอาชนะใจได้แต่ ถามนิดนึงว่า ตัวคุณน่ะจะอดทนกับเขาไหวหรือเปล่าเท่านั้นแหละ ประเด็นมันคือตรงนี้ ถามว่าเขาปล่อยคุณไหมเขาไม่ปล่อยหรอก แต่คุณจะทนกับพฤติกรรมเขาได้ไหมเพราะแน่นอนน่ะบางคนเขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมเนี้ยได้เร็วแต่บางคนเขาจะใช้ระยะเวลาที่มันช้า เพราะมันเป็นเหมือนกับ เป็นนิสัยที่ติดตัวเขามานึกออกไหม แต่วันใดวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนเพื่อคุณ เขาอยากให้คุณรู้ว่า คุณน่ะคือตัวจริงคุณคือของจริงคุณไม่ใช่ของเล่นคุณไม่ใช่ดอกไม้ริมทาง คุณคือดอกไม้ที่เขาตั้งใจ ที่จะมาใส่แจกัน เก็บไว้เชยชมคนเดียว คือดอกไม้ที่เขาตั้งใจที่จะเอามาปลูกอยู่ในอาณาจักรของเขา เพื่อที่จะเป็นความสวยงามในชีวิตเขา แต่ไม่ใช่เป็นดอกไม้ที่เขาขับรถผ่านไปแล้วก็เจอแล้วก็เด็ดมาดมแล้วก็ทิ้งไม่ใช่แบบนั้น อันนี้คือก๊อฟเปรียบเทียบคือให้เห็นภาพเพราะบางคนอ่ะ ก๊อฟเชื่อว่าสถานการณ์คุณเจอสถานการณ์แบบนี้จริงๆแล้วคุณก็กำลังรู้สึกว่า คุณดูไร้ค่าจริงๆคุณไม่ได้ไร้ค่าคุณมีค่าคุณมีความหมายแต่เพียงแค่ วันนี้เขาอาจจะยังไม่ได้แบบ แสดงออกหรือทำให้คุณว่าให้คุณรู้สึกว่าเขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากพอเท่านั้นเอง แต่วันหนึ่งไพ่ The World เมื่อวันเวลาผ่านไป นะคะ แน่นอนทุกอย่างมันจะ มีโอกาสที่มันจะสำเร็จมีโอกาสที่มันจะสมหวังหรือมันมีโอกาสที่ คุณกับเขาจะมามีความสุขในโลกของกันและกันน่ะ โดยที่มันไม่ได้มีใครเข้ามาแทรกแซงในโลกของคุณกับเขา จะมีแค่คุณกับเขาเพียงสองเรา นึกออกไหมคะ Lover เนี่ยยังถือว่าเป็นรักทางเลือกได้อยู่หรือเป็นพลังงานมากรักได้อยู่นะแต่สองถ้วยนี่คือรักเดียวใจเดียว นึกออกไหม เนี่ยแหละคือเรื่องราววันนี้ ต่อมานะคะ มาดูบทสรุป <coughs> บทสรุปความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันค่ะ บทสรุปความรักความสัมพันธ์คุณกับเขา สุดท้ายจะเป็นยังไง Tower อ่ะ6ถ้วยมา The Star <coughs> 8ถ้วยนะ แต่คุณดู8ถ้วยนะ เป็นไพ่ของถ้วยที่คนคนนี้หันหลังกลับมาเห็นไหม แน่นอนว่าบางคนพังกันไป บางคนหายกันไป แต่มีโอกาสที่จะได้กลับมาในความสัมพันธ์อะนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ได้ ดูอันนี้10ไม้เท้า เมื่อกี้ก๊อฟจำไม่ได้แล้วว่าก๊อฟอ่านอะไรไป ไนท์ถือไม้เท้านะคะ ควีนถือถ้วย ไนท์ถือไม้เท้า ไพ่4เหรียญนะคะ ใต้สำรับ10เหรียญอะ คือจะบอกว่า ความสัมพันธ์คุณกับเขานะ บทสรุป เนี่ยคือคำตอบ เห็นไหมคะ สุดท้ายแล้วอะ อนาคตที่คุณกับเขาหวังกันไว้ วาดฝันกันไว้ ความฝันความหวังที่คุณวางร่วมกันมา The Star คือความฝันความหวัง คุณอยากจะมีชีวิตคู่ที่มีความสุข คุณอยากจะสร้างอนาคตกับเขาที่มีความสุข คุณได้แต่มองว่าจะเป็นของคุณไหมวันนั้นน่ะ หรือจะเป็นของคนอื่น แน่นอนมันจะเป็นของคุณค่ะ สิ่งที่คุณคิดว่าเขาคงไม่ได้เลือกฉันหรอก สิ่งที่คุณคิดว่าเขาคงไม่เห็นคุณค่าในตัวฉันหรอก แต่สุดท้ายเขาเห็นค่ะ แล้วเขาก็จะตัดสินใจที่จะเลือกคุณ เป็นคนของใจ เลือกคุณเป็นคู่ชีวิต หรือการกลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขกับคุณ นะ คือพลังงานเนี่ย เห็น Tower มาอย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่าเราจะต้องดูไพ่ขยาย โอ้โห บางคนเห็น Tower มานี่จิตใจสั่นนะคะ ระรัวและ อุ๊ย แบบ Tower มันต้องแย่แน่ๆเลย มันไม่ได้แย่เสมอไปค่ะ Tower มันเป็นการแบบปรับเปลี่ยน มันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับแบบอาจจะเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ทันคาดคิด มันเป็นการที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะเกิดเรื่องราวใหม่ๆ เท่านั้นเอง Tower ก็เปรียบเสมือนกับยกตัวอย่าง บางทีเจอสถานการณ์ที่แบบพายุ หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันมาซัด เหมือนคลื่นใต้น้ำอะไรที่ทำให้ท้องทะเลมีการจัดแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพวกทรายหินปะการัง อันนี้ยกตัวอย่างนะ ขอนอกเรื่องนิดนึง กำลังจะเปรียบเทียบให้ฟังเวลาเจอพายุลูกใหญ่พายุอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเหมือนสตอร์มอะ แล้วมันทำให้ทุกอย่างมันอาจจะดูพังราบเป็นหน้ากองหมดเลย แต่มันก็จะก่อเกิดนะคะ อะไรใหม่ๆขึ้นมาที่มันเป็นธรรมชาตินึกออกมาที่สวยงาม มันก็เปรียบเสมือนกับความรักของคุณน่ะ นะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่มันจบลงหรืออะไรที่มันเกิดปัญหาขึ้น มันย่อมที่จะก่อเกิดประสบการณ์แล้วมันจะก่อเกิด การเริ่มต้น นะคะ ที่มันจะมีการ เอาประสบการณ์เหล่านั้นมาปรับปรุงมาปรับใช้มาแก้ไขทำให้มันดีกว่าเดิมแน่นอน เหมือนกับความรักของคุณน่ะ 6ถ้วยแน่นอนคนเก่าๆกลับมา ในกรณีบางคนที่คุณมีการ ตัดสินใจจบกันไปแล้วพังกันไปแล้วเลิกกันไปแล้ว หรือกำลังจะจบ แต่ก๊อฟคิดว่ามันยังไม่จบง่ายๆอะนะ ถ้าจะจบอย่างน้อยมันก็จะจบในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่คุณกับเขายังคุยกันไม่รู้เรื่อง ยังเคลียร์กันไม่ได้ ก็อาจจะต้องต่างคนต่าง แยกย้ายกันไปก่อน รอให้ใจเย็น รอให้มีสติ รอให้แบบคิดอะไรได้หลายๆอย่างก่อน ยังไงเดี๋ยวคุณก็จะมีการกลับมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กัน นะคะ การตัดสินใจ ชัยชนะได้นะ ไพ่หนึ่งดาบ การคิดการตัดสินใจที่เด็ดขาด การจัดการ นะคะ 8ถ้วยคือการกลับมา ไม่ได้หันหลังไป แต่เขากำลังกลับมาแล้วดูมี infinity ด้านบนด้วยเห็นไหม นะคะ คือพูดง่ายๆว่า ความรักของคุณกับเขาอะ มันเป็นเหมือนกับ อะไรอะ infinity ที่มันไม่มีวันสิ้นสุดกันอะ มันเหมือนมันจะ จบ พลังงานไพ่ส่วนใหญ่จะขึ้นมาแบบเนี้ย มันเหมือนมันจะจบ แต่มันก็ยังไม่เห็นจบสักทีอะนะ เหมือนกับจะตัดขาด เหมือนกับจะตัดใจ เหมือนบางครั้งรู้สึกสถานการณ์ โห มันดูพังมากเลยอะ คุณรู้สึกแบบมันไม่น่าจะกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วอะ แต่ก็เห็นว่าหลายๆคู่ก็กลับมานะ จริงๆ แม้แต่กระทั่งลูกดวงก๊อฟอะนะคะ บางคนแบบไม่น่าที่จะกลับมาได้ โอ้โห หายไปเป็นหลักปี 2 ปี 3 ปี แล้วยังกลับมายังมีเลย มันก็แล้วแต่เนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับ บุญกรรมทำกันมาด้วยแหละ นะคะ บางคนน่ะ บางทีมันไม่ได้เขาเรียกว่า มันไม่ได้คาดคิดอะว่า เราจะต้องกลับมาเป็นแฟนกัน เป็นครอบครัวกัน ต่างคนต่างก็โอเค แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตละ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกันใหม่ มาเป็นคนรักกันใหม่ แต่ทุกอย่างมันจะถูกจัดสรรไว้ในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเอง แต่อะไรที่มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม มันก็จะพัง มันก็จะดูแย่ มันก็จะดูอะไรก็ไม่เข้าที่เข้าทางไปหมด ทั้งๆที่เรารู้สึกว่าเราก็ดีที่สุดแล้ว มันก็จะเป็นแบบเนี้ย นะคะ ชีวิตมนุษย์มันก็ ไม่ค่อยมีอะไรที่มันลงตัวหรอก กว่าจะลงตัวทุกคนมี perfect timing ของตัวเองหมดอะ แต่สุดท้ายแล้วบทสรุปก็อย่างที่บอกว่า ดูหนักดูเหนื่อยเนาะ 10 ไม้เท้า ดูเหนื่อยมากเลย ดูหนักมากเลย แต่สุดท้ายแล้ว อ้าว ก็แบกกันไปอยู่นั่นน่ะ เห็นไหม แบกกันมีใครปล่อยใครที่ไหนล่ะ ไม่มีใครปล่อย คุณก็ไม่ปล่อยเขาหรอก นะเขาก็ไม่ปล่อยคุณต่อให้บางครั้งบางคนบอกว่าพอแล้วไม่เอาแล้ว ไม่อยากได้เขากลับมาแล้ว อะไรประมาณเนี้ยเข็ดแต่ถามว่าจริงๆแล้วถ้าคุณไม่อยากได้เขากลับมาคุณจะไม่มาดูคลิปจะไม่มาดูดวงหรอก มันเป็นความโกรธมันเป็นความแค้นฝังหุ่นถามว่าถ้าเขามาแบบ ตื้อคุณมาง้อคุณมาทำดีกับคุณก็ว่าต้องมีบ้างแหละที่ใจอ่อนน่ะ <chuckles> จริงๆโอ้โฮหัวใจคนเรามันก็เป็นก้อนเนื้อนึกออกไหมมันมีความรู้สึก มันก็ต้องหวั่นไหวบ้างเป็นธรรมดานะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า มันเป็นการ ที่คนคนนี้อยากให้คุณรู้อะว่า เขาอะถึงแม้ว่าเขาจะทิ้งคุณไปไปมีคนอื่นหรือถึงแม้ว่าเขาจะไปคบใครพูดคุยกับใครเหล่านั้นก็คือ อาจจะเป็นของเล่นของเขาอะ แต่ตัวจริงอะคือคุณเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกลับมา คุณคือของจริงของเขา นะคะ ความหมายของไพ่ใบนี้เป็น ความเหมือนความเปราะบางเขาเรียกว่า เหมือนกับสภาพจิตใจคุณก็ได้เนาะหรือความรู้สึกคุณตอนนี้กำลังเปราะบางก็เปรียบเสมือนเด็กน้อยที่อยู่ บนใบไม้ที่ดูกรอบแห้งพร้อมที่จะแบบขาดพร้อมที่จะหลุดร่วงลงมาตลอดเวลา สภาพจิตใจคุณตอนนี้ empowerment ไพ่อยากจะแนะนำคุณนะว่าให้คุณนะพยายามเพิ่มพลังในตัวเองนะ อย่าทำจิตใจให้มันดูแบบกัดกร่อนกับความทุกข์ไปมากกว่านี้ มันจะทำให้คุณแบบ พลังงานมัน drop แล้วมันทำให้คุณกลายเป็น แทนที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอย่าง strong อย่างเข้มแข็งกลายเป็น มันเหมือนกับ คุณยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ดียังไม่สามารถที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองได้ดีมันก็จะมีผลกระทบ นะคะกับการดำเนินชีวิตคุณถ้าคุณยังคงทำสภาพจิตใจของตัวเองให้ดูเปราะบางอยู่หรือว่ายังดูไม่ค่อยแข็งแรงอยู่อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นทำตัวเองขึ้นมาให้แข็งแรงให้ได้ ทำตัวเองให้เสริมพลังให้มากลายเป็นคนที่มีพลังในตัวเองให้ได้ empowerment ให้ดูเป็นคนที่ มี power อะ แล้วบางคนใครที่คุณขอพรอยู่แน่นอนว่า คุณเตรียมตัวนะในอนาคตคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับพรนั้นสำเร็จ นะคะส่วนไพ่ใบนี้ เป็นไพ่ของการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆประสบการณ์ที่เป็นไปได้สิ่งที่เป็นไปได้ให้คุณออกพาตัวเองออกไปหาประสบการณ์ทำในสิ่งที่มันเป็นไปได้ในตอนนี้เวลานี้ ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองก่อนอะไรที่มันยังเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้ปล่อยไปก่อน เนี่ยคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก นะคะอ่ะต่อมามาดูข้อความ I want you and I need you เขาต้องการคุณ กลับมาได้หรือเปล่า ผิดหวังเจ็บปวดเสียใจ บางคนก็เลิกกันไปแล้วเนาะ ฉันจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณ คุณคือเหตุผลเดียวที่ฉันจะสู้และอดทน ไม่เคยคิดว่าจะรู้สึกกับคุณมากขนาดนี้ รักฉันไหมถ้าฉันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิด ฉันเสียความรู้สึก คุณคือภรรยาในอนาคตของฉัน ขอบคุณที่รักกันแม้ในวันที่ฉันไม่น่ารัก สักวันฉันจะเป็นคนที่ดีพอสำหรับคุณจะรับได้ไหมถ้าฉันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิด ถึงเราจะไม่ดีแต่เรารักคุณเสมอ ฉันชอบรอยยิ้มของคุณ ฉันยังไม่พร้อมกับความรัก I miss you ฉันอยากกอดคุณ ความห่างไกลทำให้รู้ว่าคุณสำคัญมากแค่ไหน บางคนห่างไกลกัน คิดมากนะคะ บางคนอาจจะแยกกันอยู่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เป็นไปได้ เขาก็คิดมากนั่นแหละค่ะ เรื่องคุณนะคะ เป็นปกติคนเราแบบคบกันรักกันน่ะ มันก็จะให้แบบโอ้โหลืมเรื่องราวสตอรี่ง่ายๆได้ไง มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ต่อให้มีปัญหาอะไรยังไงก็เถอะ ต่อให้คุณจะมองว่าเขาไม่รัก เขาไม่สนใจ เขาไม่ใยดี แต่ก็เชื่อนะว่าต่อให้โกรธกันเกลียดกันอะไรกันยังไง มันก็ยังคงมีความรู้สึกคิดถึงกันบ้างอยู่แล้วแหละ มันคงไม่มีใครที่โอ้โหจะใจไม้ไส้ระกำแบบตัดกันได้ขนาดนั้นเนาะ เคยแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือข้อความที่เขาอยากบอกนะ เรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะ สวัสดีค่ะ